นี่ผลงานที่เหลือนี่ครับ ก็เป็นว่าคลิปนี้ผมคงต้องขอตัว กลับบ้านก่อนแล้วครับถ้า หรือกดแชร์ให้กลับไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย สวัสดีครับพี่ๆนาๆครับสายตกหมึกทุกท่านนะครับตอนนี้ก็อยู่กับผมในช่องตกหมึกหาเพื่อนโม้ครับวันนี้ มาตกหมึกตอนที่ น้ำลงครับ ตอนนี้น้ำก็ ลงก็ ใกล้เกือบจะสุดแล้วครับ ก็ยังไม่รู้เลยครับว่าหมึกชายฝั่งจะมีตัวหรือเปล่านะครับ แต่เดี๋ยวถ้ามีตัวก็ นานาก็คงจะได้เห็นผลงานกันครับ ข้างหน้าเราก็ มีเรือครับ อุ้ยโดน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  โดนครับทุกคนโอ้โห โดนเลย แจ๋วดิครับ มาแล้วนี่ ChaoLay ครับ สองจุดศูนย์ ครับ เดี๋ยวต้องรีบหวดต่อครับเผื่อมันจะ มีฝูงครับ ลุยครับลุย เรือกำลังออกไปพอดีเลยโดนหมึกพอดีเลยทุกคน โอ้โห ฟุกจัด โอ้ โดนอีก เฮ้ย มาเรื่องว่ะทุกคน ตัวนี้ไม่ค่อย ใหญ่สักเท่าไหร่ครับ นี่โอ้ย ChaoLay สีเขียวครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าวันนี้มาตกตอนช่วง น้ำลงจริงครับ น้ำลงก็ยัง พอมีหมึกให้ผมตกครับ เอ้า หลุดทุกคนหมึกจับเลย หุยบ้าไปแล้ว ทำไมดุแท้วะเนี่ย ลงไปหมึกจับเลยอะ ไม่รู้ว่ามันจะจับอีกหรือเปล่านะครับทุกคน น่าจะเข็ดครับ อืมไม้นี้ไม่เจอตัวเลย โอ้นี่ดูดูทุกคน หนวดมันหลุดอ้อง เห็นไหมนี่ นี่หนวดมันหลุดเลยหนวดมันขาด โอ้โห อะไรวะน่า ลงไปเอาเลย เอาทุกคนตะกี้กล้องมันตัดมั้งครับ ผมได้หมึกเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับเนี่ย ตัวไซส์สวยเลย โอ้กล้องตัดเฉยเลย เก็บภาพไม่ได้เลยครับทุกคน ตอนนี้ผมได้ไปสาม สามแต้มแล้ว เห็นหรือเปล่านี่นี่ครับตัวนี้ครับเพิ่งที่เพิ่งได้ไป ไซส์สวยด้วย เอ้านี่โดนอีกอุ้ย มีครับมีไซส์ ได้อยู่ครับตัวนี้ได้อยู่ นี่ ChaoLay นะครับนี่ อีกหนึ่งตัวครับ เอา เอาเลยทุกคน อะไรวะเนี่ย ลงไปครับเจอแกลกเลย อันนี้ผมไม่ได้แบบไม่ได้ตัดนะเนี่ยครับทุกคน อันนี้มันเอาจริงอะเนี่ย นี่ เฮ้ย ตกอย่างนี้ก็สนุกสิครับทุกคน น้ำก็ไม่ใช่ว่าน้ำจะสวยนะครับเนี่ยน้ำก็มี คลื่นแล้วก็ ไม่ใสไม่ขุ่นครับ แต่น้ำมันลงเยอะครับเอ้านี่ทุกคน อุ้ย เฮ้ยเห็นไหม แม่งกินเลย โอ้ยผมมาได้ช่วงถูกจังหวะ หมึกเข้าครับนี่ อีกหนึ่งตัวนะ รีบเลยรีบเลยจังหวะนี้ต้องรีบครับ หมึกเข้าเป็นแบบเป็นฝูงแบบนี้ เราต้องรีบแบบเขาเรียกอะไรอะ รีบตีครับ เดี๋ยวมันออกฝูงก่อนครับ ถ้ามันออกฝูงปุ๊บเนี่ยมันจะเงียบเลยครับ ก็ยังไม่รู้เลยนะไม้นี้จะโดนตัวเปล่า อุ้ยนี่ไงทุกคน โดนดิ โดนนี่โอ้ยพ่นพ่นพ่น เฮ้ย โอเค หัวต่อเนื่องเลย แตกฝูงยังเนาะแตกฝูงยังแตกฝูงยัง โอ้ ไม่โดนตัวนะไม้นี้ หาใหม่ครับ สงสัยน่าจะแตกฝูงแล้วครับเนี่ย ตกหมดฝูงแล้วครับ รอทั้งเงียบเลยทุกคน หืม หินครับหินครับ ไม่เจอตัวแล้ว โอ้โห นึกว่าจะไม่โดนซะแล้ว ในใจผมคิดว่าเออกะว่า ถ้าไม้นี้ไม่โดนนี่ อีกสักพักเดี๋ยวผมคงต้องกลับดีกว่าครับเพราะรู้สึกว่าหมึกมันน่าจะแตกฝูงแล้วครับ นี่ครับ ผลงานโย ChaoLay ครับ โอ้โหกอดแน่นเลยดูดิ ตอนนี้หมึกก็ยังพอกินอยู่ครับ ยังพอจับอยู่ ก็เดี๋ยวตกไปก่อนครับแต่ว่าถ้าผมรู้สึกว่าเริ่มเงียบมาอะไรแล้วก็ คงจะต้องพอก่อนครับ ไม่อยากยืนขุดนานครับมันเมื่อยครับ มาตกแป๊บๆครับ พอได้กับข้าวด้วยครับ แต่น้ำลงนี่มีตัวในผมงงมากเลย ปกติช่วงน้ำลงขนาดนี้ ผมไม่ค่อยโดนครับ วันนี้ถือว่าดวงดีครับ หมึกมันเข้ามาพอดีครับ ก็เดี๋ยวตอน จะปิดคลิปเดี๋ยวผมให้ดูผลงานครับ ก็หลังจาก จบไม้เมื่อ สักสักครู่นี้ครับก็ไม่โดนตัวครับปะเดี๋ยว มาดูผลงานเลยดีกว่าครับ โอ้โหยังเป็นอยู่เลยตัวนี้ เอาล่วงล่วง สองแต้มครับ สามครับอ้าวนี่ตัวนี้เป็นอยู่นี่สี่ครับโอ้ย เฮ้ยแม่งกัด ห้าตัวกี่ตัวเนี่ย หกตัว เจ็ดตัวครับ แปดตัวครับทุกคนนี่ แปดตัว นี่ครับ สองตัวเป็นครับ ยังยังเป็นๆอยู่ อันนี้ผลงานที่เหลือนี่ครับ ก็เป็นว่าคลิปนี้ผมคงต้องขอตัว กลับบ้านก่อนแล้วครับถ้าพี่ๆนะนะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ หรือกดแชร์ให้กับคลิปของช่องตกหมึกหาเพื่อนโม้ด้วยนะครับ เอาไว้ไปพบกันใหม่ในคลิปคลิปหน้านะครับคลิปนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย